สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ ของอาจารย์ไข่เนาะเดี๋ยวอย่าล้ม อย่าล้ม อย่าล้ม ของแอดสายฟ้า แอดสายฟ้านะคะ นี่ก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะคะ วันที่ 16 เดือน 6 67 แอดสายฟ้า แอดสายฟ้า บนล่างเนาะ บนล่าง ให้3กับ4จับคู่ก็มี 37 38 39เขามีตัวเน้นมาให้ด้วยนะ 30 47 48 49 31 3ตัวก็มี 3ตัวมี 730 830 137 138อ่ะ ก็มาดูตัวเน้นของเขานะ มาดูตัวเน้นของเขาอาจจะขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ตัวเน้นเนาะ ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือ 37 38 30 อันนี้ตัวเน้นนะคะ แต่3ตัวเขาไม่ได้เน้นให้นะคะ 37 38 39 30 47 48 49 31 เน้นที่ 37 38 แล้วก็ 30 บนล่างนะคะ แอดสายฟ้า ต่อค่ะ ต่อของใครดี อาจารย์กวยบ้านไร่ดีกว่า อาจารย์กวยบ้านไร่นะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ บนให้ บนให้เด่น 7 กับ 8 จับคู่ก็มี 70 71 78 91 มายังไงเนี่ย 08 อะไรอ่ะ 18 เหรอ 08 18 48 98 48 98 แล้วก็ 3 ตัวมี 105 105 508 508 178 178 578 578 นี่นะคะใช่ไหม นี่เลข 8 ใช่ไหม เนี่ย นี่เลข 8 เนาะ ล่าง ล่าง ล่างให้เด่น 1 กับ 4 ล่างให้เด่นที่ 1 กับ 4 จับคู่ก็มีเขามีวงกลมมาให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวแอดจะวงกลมสีแดงให้ 12 41 13 15 18 4 45 45 43 48 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 3 1 8 4 3 4 1 1 5 4 5 4 8 วงกลม วงกลมเขาเน้นตัวไหน ไม่โกยเขียนผิดตัวยอยักษ์ วงกลม3ตัว 3ตัว2ตัวมี78ขีดเส้นใต้แล้วกัน789 780 08 18 18 98นะ1 2 3 4 1 2 3 4เขาเน้นให้4ชุดนะคะ78 08 18 98แล้วก็3ล่างเขาเน้นที่13 15 43 45เขาเน้นให้แค่นี้ มาดูคลิปนี้ว่า ชนกันที่ตัวไหนนะ ชนกันที่ตัวไหนนะทุกคนนี่เอาให้มันตรงๆก่อน ชนกันไหม ชนกันไหมชนกันแล้วจะมาไหม อันนี้มี47 48 49 31 37 38 39 30อันนี้มี13 47อันนี้ไม่มี47 48ชนกันที่48นี่48ชน49ชนบนล่างเลยนี่48 49ไม่ชน31ก็ชน นี่31ชน38อันนี้ไม่มี38 49ไม่มี39 39ออกไปแล้ว เราก็จะตัดทิ้งไปเลยเนี่ย39ก็ชนกันที่48 31 48กับ31 49ไม่มี48กับ31ชนกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่เด่น3กับ4บนล่างอันนี้7กับ8บน1กับ4ล่าง ไหนจะเข้าเนาะ แคปหน้าจอนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล และขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่ให้แนวทางมานะคะ ก็ขอให้อาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ